แหลมเวอร์
เอา กูก็บอกอธิบายไป
อธิบาย
เสยผมโซ่ค่ะ
อธิบาย
ปกติแล้วนะครับ
ขึ้นไปโหลดค่ะ
มันจะมีการเผาแบบเปิด ภาษาศิลปะเขาเรียกว่าเผาบิดนะครับ
เผาบิด
เผาแบบเปิด ก็คือนักเรียนเคยเห็น
กับเขาแบบออก
เคยเห็นแบบเตาไก่ก็ฟางบะเออนั่นละ
ไม่ค่ะ
เขาจะเอางานมากองเหมือนกับที่สารคามนะครับเขาเผาโอ่งเขาเผาไหนะครับ เขาจะเอามาเรียงเป็นแถว
โอ้ยควัน
ยาวๆ แล้วเอาฟืนเป็นต้นจังสิละมาวางรอบ
หมุนก็ได้จะไปกระดา
แล้วก็ทานแล้วก็เครื่องจูด
มันหอมละมุน
เผาแบบไม่ต้องมีที่ครอบนะครับ
หอมละมุน
พอ
เพียง
ฟางนะครับ
ไม่เคยเรียนเลย
ฟางมันไหม้แล้วนะครับ มันจะอบอยู่ในตรงนั้นนะครับ มันจะทำให้งานสุก ถ้าเรามีปิ๊บมีถังน้ำมัน นักเรียนเคยเห็นถังน้ำมันแบบ 200 ลิตรไหมครับ
ไม่
ถังปั่นนะ
เคยค่ะ
นั่นแหละเขาจะมาผ่าครึ่งตัดครึ่งในแนวตั้ง แล้วก็เอางานไปเผาในตรงนั้นมันจะได้เผาทีเดียวหมดเลย
เขาจะ
ถ้ามีถังใหญ่นะครับ ทีเดียวก็จะหมดเลย อันนี้มันเป็นครูหามาจากช็อปอันโลงนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับงานของพวกเรานะครับครูจะเผาให้วัน
จันทร์
จันทร์ใหญ่ครูก็เผาเสาร์อาทิตย์เหรอ
เขาท่านได้ว่าหยังได้ล่ะเนาะ
อย่าเร่งนะครับ อย่าเร่ง
เอาว่าหยังอยู่ค่ะ อะไร
ไม่เร่งแต่ว่ารออยู่มันเท่ากับเร่งนะครับ
บ่เร่งค่ะ
อันนี้ก็เผา
เผาศพ
ก็ดูระยะเวลานะครับ ถ้าเป็นการเผาแบบ เราต้องเผาไปขายนะครับ เราต้องดูสีดูอะไรมันนะครับ
เอาไปขาย
ใครจะซื้อ
เราต้องค่อยๆเปิดดูเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง
คือเผาถ่าน
ดินมันจะมีสุกมีไม่สุกนะครับ
ตี 2 สิแล้วบ่
ดินไม่สุก
ตี 2
มันไปโดนน้ำมันก็จะละลายนะครับ ถ้าดินสุกมันก็จะเหมือนกับกระถางที่มันแตกนี่มันกระถางนี่
เอาแบบลูก กระถางเซรามิก
โดนน้ำแล้วไม่ละลายถ้ามันสุกนะครับ ประมาณนี้
ขายต่อได้จะก่อน
โอ้ยผลงานมีราคาขนาดนั้นมั้ง
ผู้ใดว่าจะไปเผาเองก็
โอ้ยด่าดีก็
บ่มี
หยอกซื้อ
ผู้ใดว่าจะไปเผาห้องหนึ่งเขาก็
บ่มี นี่สาลัดบ่จัก
เอามาเทศไหนบ่
บ่ได้ ได้บ่ฮู้
ถ้าเอาเฮ็ดไฟลุกบ่บามันสิไหม้บ่คะ
ปกติเขาเผาแก๊สนะครับ เขาเผาแบบอาชีพแก๊สมันจะพ่นเข้าไป
ฟู
เฮาก็เอาไปตั้งใช้แก๊สบ้านเฮาได้บ่
บ่ได้
เอาเงินว่าย่ำใดบ่แม่นแก๊สเพิ่มสิก่อน
ถ้าเราเผาแบบนั้นนะครับ มันจะสุกไม่ทั่วถึง
เป็นหยังบ่นะ
คิวเกียร์โทรศัพท์
แค่โทรศัพท์กลับมา
ครับ
ไม่เป็นบ่ามา
ของ KFC นะกูอยากเขา
เบิ่งมือแล้วเนี่ย
นี่ก็จะแม่น
เอาสวยเอาดูสิสวย
สิไปนะเจ้าของซะเนาะ
สวยโลดสวยแบบ
เสยเนี่ยเขาเสยก็คือไม่คุยกับใครเสย
โอเค
โอ้สวยเตยเว้ย
สวยแบบสวยแต่เว้ย
ก็เลยเฉย
ไปทีนี้ไปคุยเรื่องงานอันนี้ต่อไป